ไม่เกิน3ปีพันล้านแน่ยิวฉัตรมงคลขายของได้วันละล้านฟาดคนว่าเกาะเมียกินไปวันๆเห็นแต่เจนนี่ทำงานคนเดียวตั้งหน้าทำมาหากินไม่แพ้ภรรยายิวฉัตรมงคลล่าสุดโพสต์ฟาดดราม่าชอบค่อนแคะเกาะเมียแบบหน้าหงายว่าขายชาขายสบู่ได้วันละล้านไม่พอใช้ครับเขาว่าผมต้องเกาะเมียกินไปวันๆเห็นแต่เจนนี่ทำงานคนเดียวยิวไม่ทำการทำงานเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ อุดหนุนชาผมได้นะครับจะได้ฉลาดขึ้นด้านสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็เข้ามาคอมเมนต์ชมสามีด้วยว่าเก่งมากๆค่ะที่รักขณะที่หนุ่มยิวก็เข้ามาตอบภรรยาด้วยว่าไม่เกิน3ปีพันล้านแน่นวนท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากว่าไม่ต้องไปสนใจปากคนอาทิตั้งหน้าตั้งตาทำงานครับอย่าได้สนคำพูดคนที่ทำให้เราขาดศิละงานก็ทำคุณธรรมต้องมีอย่ายึดติดกับคำพูดใครที่ทำให้เราขาดความมั่นใจที่ต้องสู้เห็นป้ายิวไลฟ์เต็ดตลอดนะคะเก่งมากเป็นต้น